สวัสดีครับ กบน้อยผจญภัยตอนที่สิบเอ็ด เพื่อนทั้งสี่ออกจากหุบเขาแห่งเงาตนเอง เกล้าผู้แข็งแกร่งดังสายฟ้า กลมเกลียวผู้เงียบขรึมแห่งกาลเวลา กันผู้เชื่อมั่นในแสงแห่งความหวัง จิ๋วจี๊ดผู้รวดเร็วดั่งสายลมและประกายฟ้า ยืนเคียงข้างกันเบื้องหน้า คือเส้นทางสายใหม่ หุบเขาแห่งเสียงสะท้อน หากชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดการแจ้งเตือน ทั้งหมด จะได้ไม่พลาด ทุกคืนที่ปู่เล่า ฟังต่อเลย แสงอ่อนสาดผ่านยอดไม้ เสียงลมแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต กันยืนอยู่กลางทางพูดเบาๆกับตนเอง พวกเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว จิ๋วจี๊ดเสียงแหลมสดใส ดูสิ ทางข้างหน้ามันเรืองแสงหรือว่ามันเป็นที่อยู่ของเสียงสุดท้ายแห่งแสงที่ไข่มังกรต้องการ ทั้งสี่หยุดยืนมองแสงสีทองสาดลงจากยอดผา กันก้มมองไข่ในมือ แสงอุ่น สว่างออกมาอ่อนโยน เจ้าต้องการไปถึงที่นั่นใช่ไหม ไข่สั่นเบาๆ ตอบรับ กลมเกลียวพึมพำเหมือนพูดกับลม ตำนานเล่าว่าถ้าไข่แห่งแสงได้ฟังเสียงสุดท้ายแห่งแสงก่อนจะฟัก ลูกมังกรจะไม่กลัวเงาของตนเองอีกเลย เกล้ายกก้ามขึ้นฟ้า เสียงฟ้าร้องไกลๆตามมา งั้นไม่มีเหตุผลที่พวกเราจะหยุด จิ๋วจี๊ดหันมายิ้ม ทุกคนพร้อมหรือยังล่ะ ทั้งหมดพยักหน้า ก้าวเดินสู่เส้นทางที่ไม่มีใครเคยผ่าน ยอดเขาทะลุหมอก แสงสุดท้าย กลุ่มเพื่อนทั้งสี่ยืนอยู่บนยอดเขาสูงที่สุดในดินแดนแห่งหมอก หมอกบางเบาลงเมื่อสายลมแรงพัดผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสง สีทองอบอุ่นปกคลุมทั่วบริเวณ กันอุ้มไข่ไว้แนบอก แสงจากไข่ส่องแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำไมมันถึงอุ่นขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ จิ๋วจี๊ดจ้องไข่ตาโต มัน มันสั่นแรงมากเลย กลมเกลียวตาลึกซึ้ง สัญลักษณ์ที่เปลือกหมุนแสงเร็ว ถึงเวลาแล้ว เกล้ายืนนิ่งเงียบน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย เราได้พามันมาถึงที่ที่ไข่มังกรควรอยู่ ไข่มังกรเริ่มลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนช้าๆ และสั่นสะท้าน สายฟ้าแห่งแสงเส้นหนึ่ง ฝ่า ฝ่าหมอกลงมากระทบไข่ แต่กลับไม่มีเสียง มีเพียงเสียงสะท้อนในใจดังก้อง เสียงปริศนาเป็นเสียงเด็ก ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว เจ้าคือแสงที่รอจะเกิด ไข่ค่อยๆปริออก เสียงแตกร้าวเล็กๆดังขึ้น เปี้ย เปี้ย กันเบิกตากว้าง มองตาไม่กระพริบ มันกำลังจะฟัก เปลือกไข่แตกออกมาช้าๆ เผยให้เห็นตัวอ่อนมังกร สีทองอ่อน ปีกโปร่ง ดวงตาใสบริสุทธิ์ แสงรอบตัวเปลี่ยนเป็นอุ่นนวล ละมุน เหมือนรุ่งอรุณใหม่ ลูกมังกรส่งเสียงครางแผ่วๆจากอก พร้อมลืมตาขึ้นสบกัน กัน เพื่อนๆตกตะลึงมองหน้ากันและกัน ด้วยความอัศจรรย์ กลมเกลียวพึมพำเบาๆ ไข่นั้นจดจำทุกคนไว้แล้ว เกล้ายิ้มเงียบๆ มันจำเราได้เหมือนลูกที่จำแสงแรกของโลก จิ๋วจี๊ดกั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว เขาเกิดมาแล้วจริงๆใช่ไหม ลูกมังกรลอยตัวขึ้นกลางอากาศอย่างช้าๆ ปีกกระพืออ่อนโยนเหมือนกลีบดอกไม้ลอยในสายลม ลูกมังกรเสียงใส ข้าเกิดเพราะความกล้าหาญของพวกเจ้า ข้าจะเติบโตเพื่อปกป้องแสงใหม่ให้โลก ลักษณะของมังกรน้อย มังกรน้อยชื่อ อรุณวาลี กันเป็นผู้ตั้งให้ รูปลักษณ์ตัวเล็กเท่ากับลูกสุนัข แต่มีเกล็ดสีฟ้าอ่อนโปร่งแสง คล้ายหยดน้ำหมอก สะท้อนแสงอรุณ ปีกเล็กๆยังบินไม่ได้เต็มที่ เป็นปีกบางๆคล้ายปีกแมลงปอ มีลวดลายเรืองแสง เวลาขยับดวงตากลมโต มีประกายสีทองเหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้น สะท้อนความใสซื่อและความลับบางอย่างในตัว ที่กลางหน้าผากมีลายเรืองแสงรูปหยดน้ำ เป็นสัญลักษณ์โบราณที่สืบทอดจากเผ่ามังกรผู้พิทักษ์ นิสัยอยากรู้อยากเห็น เดินเตาะแตะตามหลังกันและเพื่อนๆ ชอบซุกตัวอยู่ใกล้แหล่งอบอุ่นเช่น ไข่ที่ฟักออกมาหรืออกของกลมเกลียว บางครั้งสามารถเปล่งเสียงเพลง จากลำคอที่ทำให้หมอกรอบๆสงบลง มีพลังพิเศษ ที่เริ่มปรากฏเมื่อมังกรน้อยร้องเสียงแรก หมอกทั่วลานหุบเขาแหวกออก เผยท้องฟ้าใสวาวเบื้องบน เมื่อใครแตะที่หัวใจของมันจะรู้สึกถึงความอบอุ่น ความกล้าหาญและความหวัง จบตอนที่สิบเอ็ด เอาไว้ติดตามตอนต่อไปนะครับ ด้วยรักและผูกพันจากใจปู่หางเสมอ สวัสดี